นั่งสบายๆนะครับทำความรู้สึกตัวสบายๆสังเกตนะทุกขณะเนี่ยเรามีความรู้สึกตัวไหม พอรู้สึกตัวเนี่ย คำว่ารู้สึกตัวไม่ใช่รู้สึกแค่ร่างกายนะรู้สึกทั้งกายและใจรู้สึกทั้งขันธ์ห้าเลย งั้นนั่งอยู่รู้ว่านั่งไหม พอรู้ว่านั่งนะเห็นไหมร่างกายเห็นอิริยาบถไหม หลังตรงคอตั้งเท้าขวาทับเท้าซ้าย คนไหนจะเอามือขวาทับมือซ้ายหรือเอามือไว้ที่หน้าตักก็ได้ คนไหนจะขยับมือตามจังหวะที่เราอาศัยดูกายก็ได้ สังเกตกายตัวต่อเนื่องหลังตรงคอตั้ง ร่างกายเอนไปทางไหนไหมคอโยกโก่งไหม พอรู้ทันปุ๊บเราก็ปรับ มันจะโก่งมันจะโยกก็ไม่ใช่ปัญหาปัญหาเรามีสติรู้ทันไหมแล้วก็ปรับมานั่งท่าสบายๆ คนไหนนั่งเก้าอี้ ก็หลังตรงคอตั้งทำความรู้สึกตัวสบายๆถ้านั่งเก้าอี้แล้วหลังพิงฝาเลยมันก็เพลินพอเพลินปุ๊บมันก็หลับง่ายมันเสี่ยงต่อความ ที่สติจะหายไปได้ นั้นก็ถอยออกจาก ที่พิงนิดนึงเอาแค่แตะๆพอประคองให้อยู่ได้ก็พอละ พอดูกายเสร็จแล้วคราวนี้ก็ต้องสังเกตใจด้วยเพราะถ้าดูกายเสร็จปุ๊บสังเกตใจใจก็มีเจตสิกสามขันธ์ สังเกตที่เวทนานะเกิดทางกายไหมเกิดทางใจไหม สังเกตสัญญาสิมันปรุงแต่ง เรื่องของอดีต จำได้หมายรู้สังเกตสังขารสิ อนาคตแล้วก็กุศลอกุศลเกิดขึ้นเนี่ย เรารู้ทันไหม แล้วก็สังเกตจิตสิตอนนี้จิตเรามีคุณภาพพร้อมในการมีสติ สตินั้นเป็นสติของโลกโลกหรือเป็นสติปัฏฐานสี่ เรามีวิหารธรรมไหมสังเกตเอานะครับสังเกต กาย สังเกตรูปสังเกตนามเจตสิกสามขันธ์ สังเกตจิตว่าแต่ละตัวแต่ละตัวทำหน้าที่ ของตนของตนไหม เพราะฉะนั้นกายจะทำงานจะปวดจะเมื่อยกายจะสุขจะทุกข์มันเรื่องของกาย ใจจะมีเวทนาสัญญาสังขารมันเรื่องของใจ เราจะปรับจิตของเราให้พร้อมก่อนฝึกในการฝึกจิตให้พร้อมในการที่จะเดินมรรคเข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ นั้นเราก็จะสังเกตว่าจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเริ่มต้นที่งานของสติปัฏฐานสี่หรือเปล่า หากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งที่เราถนัด เป็นกายเป็นเวทนาเป็นจิตเป็นธรรม หรือจะเป็นพุทโธก็ได้ คนไหนถนัดพุทโธแล้วชอบดูกายก็พุทโธไปรู้กายไป รู้กายไปจนอินทรีย์แก่กล้าพอเห็นกายไปเรื่อยๆพุทโธไปเรื่อยเห็นกายไปเรื่อยใจเลื้อยขึ้นมาคิดก็รู้ใจ งั้นพุทโธเนี่ยเป็นแค่ เหยื่อในเราคล้ายๆครับเราตกปลาเนี่ย พุทโธพองหนอยุบหนอดูกายเวทนาจิตธรรม เราฝึกเนี่ยเป็นกรรมฐานเนี่ยแค่เป็นเหยื่อในการที่จะตกปลา เราไม่ตกปลาเพื่อจะนั่งตกแต่เรานั่งตกปลาเพื่อจะเอาเหยื่อ เหยื่อที่เราจะได้คือปลา เราฝึกสติปัฏฐานสี่เราเอาลมหายใจเอาพุทโธเอากรรมฐานมา เพราะต้องการจะฝึกให้มีสติเกิดขึ้น ไม่ต้องการที่นั่งหายใจเข้าหายใจออกเอาลมหายใจเป็นฐานเพื่อจะจับลมจับลมจับลม แต่เราจับลมเพื่อฝึกให้สติมันตื่นให้จิตมันมีสติ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ลมหายใจตลอด อยู่ที่ลมหายใจแค่เป็นกุศโลบาย ให้รู้ทันว่าขณะที่จิตเคลื่อนไป จิตไหลไปจิตเพ่งไว้รู้ทัน เพราะฉะนั้นถ้าจะฝึกสติต้องหากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่ง แค่เป็นกุศโลบายในการฝึกสติ พอมีกรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งแล้วคราวนี้ก็อยู่ที่ปัจจุบันที่กรรมฐานสมมุติว่าถ้าเราใช้ลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้สึกตัวหายใจออกก็รู้สึกตัว หายใจเข้าก็เห็นร่างกายนั่งหายใจออกก็เห็นร่างกาย นั่งอยู่ คราวนี้พอมีกรรมฐานแล้วรู้สึกตัวไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยข้อที่สองของการฝึกสติก็คือสังเกต ขันธ์ห้าว่ามีอะไรเด้งขึ้นมาบ้าง ก็หมายความว่าพอเรานั่งหายใจเข้าหายใจออกสังเกตดูซิว่า ถ้านั่งนั่งอยู่แล้วมีอะไรเกิดขึ้นมีความคิดเกิดขึ้น นั่งนั่งอยู่แล้วก็เห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสเวลากระทบแล้วเนี่ย เราจะต้องมีสติรู้ทันงั้นพอเรานั่งหายใจเข้าหายใจออกปวดขาเราก็ต้องรู้ว่าปวดหายใจเข้าหายใจออกได้ยินเสียง เรารู้ว่าได้ยินเสียงไหม หายใจเข้าหายใจออกแล้วง่วงหรือเบื่อเรารู้ทันไหม งั้นถ้ามีสติปุ๊บก็จะรู้ทัน พอรู้ทันแล้วเนี่ยข้อที่3ของการฝึกสติก็คือให้สังเกตจิต ข้อที่1คือมีกรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งแล้วอยู่ที่กรรมฐานสบายๆข้อที่2เมื่ออยู่ที่ฐานแล้วสังเกตขันธ์ห้าหรืออายตนะเวลากระทบเกิดขึ้น ถ้ามีสติเครื่องรู้ทันข้อที่3พอมีอะไรกระทบเกิดขึ้นสังเกตจิตเราว่ามีปฏิกิริยาต่อการกระทบอย่างไร พอกระทบแล้วเนี่ยให้ระวังทางสุดโต่งสองทางที่บรรพชิตหรือนักปฏิบัติไม่ควรเข้าไปเสพ คือพอกระทบปุ๊บไหลออกไปหาอารมณ์หลงออกไป แล้วไปจมกาลมไปจมอยู่ความนึกคิด ข้อที่สองที่ต้องระวังคือพอกระทบปุ๊บดีอยากดีอยากให้มันสบายสบายอยากให้มันอยู่ที่ฐาน ควบคุมจิตเอาไว้กดจิตเอาไว้บังคับเอาไว้เพ่งเอาไว้ เพื่อจะให้มันดี นั้นทางที่หนึ่งเนี่ยภาษาบาลีเขาก็เรียกว่ากามสุขาลิกานุโยคพอกระทบปุ๊บหลงไปที่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็จมอยู่ความนึกคิด อันที่สองคืออัตตกิลมัฏฐานุโยคคือพอกระทบปุ๊บเพ่งเอาไว้ควบคุมเอาไว้กดเอาไว้ ก็ไปทรมานร่างกายไปกดไปเพ่งเอาไว้ทำให้เครียดนั่งกรรมฐานก็ไม่สบายให้มันตึงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราคือให้รู้ทางสุดโต่งสองทางนี้ พอรู้ทันแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็กลับมาข้อที่4ก็คือกลับมาที่ข้อที่1ก็คือรู้ทันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในทางสุดโต่งสองทาง ไม่ต้องไปแก้ไขไม่ต้องไปทำแรงสิ้นแค่รู้ทันว่ามันเผลอแล้วนะ เพ่งแล้วนะแล้วก็นำจิตกลับมาที่ปัจจุบันข้อที่1ถ้าอยู่ปัจจุบันด้วยสติปัฏฐาน4ก็จะรู้ทันว่ามีการเผลอการเพ่งแล้วนะ และจิตก็จะมารู้สึกอยู่ที่ฐานข้อที่1ก็คือมาอยู่ที่กรรมฐานของเรา คราวนี้พอนั่งอยู่ที่ฐานสบายๆการฝึกสติเนี่ยมันต้องอาศัยความเพียร เพียรอะไรบ้างก็เพียรอยู่ที่ฐานข้อที่1เพียรสังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างข้อที่2เพียรในการสังเกตว่าหลังจากกระทบแล้วนะจิตไหลไปไหมจิตเพ่งไหม แล้วข้อที่4ก็คือเพียรรู้ทันแล้วกลับมาที่ฐาน ขณะที่ไหลไปหลงไป จิตมีโมหะจิตหลงนะ พอรู้ทันปุ๊บจิตมีสติพอรู้ทันปุ๊บนำจิตกลับมาที่ฐาน จิตก็กลับมาที่สติปัฏฐาน4 หนึ่งขณะ หลงบ่อยก็รู้บ่อย กลับมาที่ฐานบ่อย อยู่ที่สติปัฏฐาน4บ่อย สติปัฏฐาน4ก็ฝึกเกิดขึ้นทีละขณะทีละขณะทีละขณะ นั้นหลงไปหนึ่งครั้งรู้หนึ่งครั้งพาจิตกลับมาที่ฐานหนึ่งครั้ง จิตฝึกที่จะรู้ทันอารมณ์ พลากจากอารมณ์แยกอารมณ์กลับมาที่ฐาน ขณะที่จิตกลับมาที่ฐานอารมณ์ยังมีอยู่นะเมื่อยปวดขาขี้เกียจง่วงสุขปิติ เห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสมันยังมีอยู่สภาวะธรรมยังมีอยู่แต่ตัวจิตนั้นถูกรู้ เมื่อรู้ปุ๊บจิตจะออกจากการหลงกลายเป็นผู้รู้ทันที แล้วนำจิตกลับมาที่ฐานจิตเลยแยกออกจากอารมณ์ จิตเลยกลับมาที่สติปัฏฐานสี่อารมณ์ยังไหวอยู่ยังเห็นอยู่ยังสุขอยู่ยังปวดขาอยู่ แต่จิตนั้นเป็นอิสระจากอารมณ์จิตแยกออกจากอารมณ์มาอยู่ที่ฐาน เพราะฉะนั้นจิตเลยเป็นสติปัฏฐานสี่หนึ่งขณะ อารมณ์ก็ถูกรู้แล้วก็ถูกแยกหนึ่งขณะ นี่คือการฝึกสติปัฏฐานสี่ ด้วยความเพียรเนี่ย ทำให้จิตเคยชินในการรู้ทันแยกแล้วกลับมาที่ฐาน แล้วก็อาศัยขันติคือความอดทนอดทนต่อความเบื่อความขี้เกียจความง่วงอดทนต่อกิเลส แล้วก็ต้องมีสัจจะด้วย ตั้งใจจะทำนั่ง1 ชั่วโมงก็ต้องนั่งเดิน1 ชั่วโมง ตั้งใจจะเดินบนลานจงกรมนี่ก็ต้องเดิน1 ชั่วโมง พอตั้งใจไว้แล้วขณะที่เราปฏิบัติมันต้องมีมารและอุปสรรค บางครั้งเดินไปเดินมาแล้วอยากไปเดินอีกลานหนึ่งเดินไปเดินมาแล้วเบื่ออยากไปกินน้ำอยากไปหลบ เดินไปเดินมาแล้วเบื่ออยากไปนั่ง ตรงนี้แหละ เราเดินเดินอยู่ได้สัก20 นาทีอยากไปนั่งเราก็ไปนั่ง แล้วกิเลสก็บอกว่าเดินกับนั่งมันก็อันเดียวกันแหละ พอเราไปเนี่ยเราก็เลยไม่ได้บารมี เราอาจจะได้ปัญญานะแต่บารมีเราไม่ได้บารมีไม่เต็ม มรรคก็ไม่สมังคีกันนั้นกิเลสจะหลอกเราเสมอ ถ้าเรามีสัจจะจะนั่งชั่วโมงหนึ่งต้องนั่งให้ชั่วโมงหนึ่ง พอนั่งสัก20 นาทีเดี๋ยวกิเลสบอกไปเดินเถอะเดี๋ยวมันก็เหมือนกันนั่นแหละ พอไปเดินปุ๊บสักพักมันอยากให้นั่งอีกเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีสัจจะ ถ้าตั้งใจจะทำแล้วต้องทำให้ได้ อินทรีย์จะได้แก่กล้า แต่ขณะที่เดินขณะที่นั่งชั่วโมงหนึ่งสวดมนต์ชั่วโมงจะมีความเบื่อความขี้เกียจความง่วง อะไรก็แล้วแต่ที่จิตมันปรุงแต่งให้รู้ทันว่าปรุงแต่งไม่ต้องไปอยู่ในอารมณ์นั้น แล้วถ้าจิตยังไหลยังเพ่งรู้ทันกับปฏิฐาน ทำนี้บ่อยๆบ่อยๆ เมื่อทำบ่อยๆทำให้สติเกิดบ่อย จิตมันจำอารมณ์ได้ความเพียรนี่แหละ เลยเป็นเหตุให้สติเกิดเองอัตโนมัติ งั้นพอรู้ทันปั๊บจิตที่หลงกลายเป็นจิตที่รู้ทันที จิตที่หลงนั้น เป็นสิ่งที่ถูกรู้จิตรู้เป็นผู้รู้จิตที่หลงพอรู้ทันปุ๊บเนี่ย สัมปชัญญะก็จะเห็นว่า ขณะที่รู้นะอยู่ที่ฐานสัมปชัญญะก็เลยพาจิตกลับมาที่ฐานมารู้เนื้อรู้ตัว มันขณะที่หลงเป็นตัวโมหะพอรู้ทันปุ๊บเป็นตัวสติทันที พอรู้ทันเป็นตัวสติปุ๊บเนี่ยพอสติเกิดปุ๊บสัมปชัญญะจะเกิดตามแล้ว สัมปชัญญะจะเป็นก้าวแรกของปัญญาจะเห็นว่าจิตไหลออกไปหาอารมณ์ไปรู้ข้างนอก สัมปชัญญะเขาพาจิตกลับมาที่ฐาน พอจิตกลับมาที่ฐานปุ๊บก็เลยกลายเป็นสติปัฏฐานสี่ เมื่อสัมปชัญญะพาจิตกลับมาที่ฐานจิตก็รู้เนื้อรู้ตัว ตรงนี้ก็เป็นเหตุให้ธีระสัญญา ทำหน้าที่จำได้หนึ่งขณะ ทำบ่อยๆกลับมาบ่อยๆจำได้บ่อยๆ เลยเป็นเหตุให้สติเกิดเองอัตโนมัติโดยไม่ได้ตั้งใจ ที่สติจะเกิดเองอัตโนมัติได้ก็ต้องเกิดจากการที่จิตจำอารมณ์ได้ จิตจะจำอารมณ์ได้ก็ต้องอาศัยเพียรพาดูพารู้แล้วพากลับมาที่ฐาน สติเกิดเองอัตโนมัติเลยเป็นสติตัวจริง ก็เลยทำให้จิตนั้นตั้งอยู่ที่ฐานไม่ไหลไม่เพ่งไม่บังคับจิตได้รู้เนื้อรู้ตัวสบายๆอยู่ที่ฐานมีอะไรเกิดขึ้นจิตได้รู้ทัน อันนี้ก็เลยกลายเป็นจิตผู้รู้กลายเป็นจิตตั้งมั่น หรือกลายเป็นสมาธิที่เรียกว่าสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิตัวนี้เป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่เท่านั้น มันก็ไม่ใช่เท่านั้นนะสัมมาสมาธิมีการฝึกสองทาง สัมมาสมาธิจะเกิดได้ก็คือการฝึกสติปัฏฐานสี่ หรืออีกทางหนึ่งสัมมาสมาธิจะเกิดได้จากการที่เข้าฌาน การจะเข้าฌานต้องมีสติเข้าไปในฌานฝึกตั้งแต่เข้าฌานหนึ่งถึงฌานสองพอถึงฌานสองมีปิติเกิดขึ้นจิตตั้งมั่นอยู่ที่ฐาน เห็นกรรมฐาน แล้วก็สังเกตเห็นปิติเลื้อยมาทางใจผู้รู้ถึงเกิดขึ้นเข้าสู่สภาวะเอโกที่ภาวะสำหรับคนที่ทำ สมาธินำปัญญาก็ทำตัวผู้รู้ได้ สำหรับคนที่เข้าฌานไม่ได้ก็ฝึกสติปัฏฐานสี่ไปเรื่อยๆจนสติเกิดเองอัตโนมัติก็เลยกลายเป็นสมาธิที่เรียกว่าสัมมาสมาธิเพราะฉะนั้นสัมมาสมาธิฝึกได้สองทาง แล้วแต่ใครจะมาทางสมาธินำปัญญาหรือปัญญานำสมาธิ เมื่อจิตเราตื่นตั้งมั่นแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเลยนะเราจะรู้เนื้อรู้ตัวเวลามีอะไรเกิดขึ้นสภาวะธรรมเกิดขึ้นเวลาเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัส หรือมีความนึกคิดเกิดขึ้นเราจะสังเกตเลยถ้าจิตตั้งมั่นปุ๊บเห็นจะรู้ว่าเห็น กินข้าวเนี่ยลิ้นรับรสก็จะรู้ทัน จมูกได้กลิ่นก็จะรู้ทัน พอกระทบแล้วใจนึกคิดจิตก็จะรู้ทัน จะสังเกตเลยแต่ก่อนไหลหลงหรือเพ่งเดี๋ยวนี้รู้สบายๆ เนี่ยเราจะวัดผลได้ แล้วผลจากการที่ฝึกจิต ตั้งมั่นเนี่ยฝึกสติปัฏฐานสี่เนี่ย เลยทำให้จิตนั้นสงบเบาควรไวคล่องแคล่วแล้วก็เหมาะกับการงาน เราจะรู้เลยเวลาเสียใจ เราจะเห็นความเสียใจแต่เราจะไม่เป็นผู้เสียใจ เวลาเราได้ยินเสียงหูได้ยินเสียงเราจะรู้ทันเลยว่าเวลากระทบปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าหูกระทบเสียงจิตเป็นผู้รู้ พอหูกระทบเสียงจิตเป็นผู้รู้แล้วใจเกิดชอบจิตก็จะรู้ทัน จะเห็นใจที่ชอบเลื้อยขึ้นมา เราจะสังเกตว่ามีสภาวะธรรมนะแต่ไม่มีใครไม่มีคนไม่มีสัตว์มีแต่สภาวะที่ถูกรู้ถูกดูและผู้รู้ ถ้าเราภาวนาจนสติตื่นขึ้นมาเป็นผู้ดูผู้รู้เราจะเห็นแบบนี้ แล้วเราจะแช่มชื่นอยู่ท่ามกลางการนั่งกรรมฐานปวดขานะรู้ว่าปวด จะเห็นร่างกายนั่งอยู่จะเห็นความปวดไหวๆอยู่อีกส่วนหนึ่ง จะเห็นจิตผู้รู้เห็นความปวด พอปวดแล้วจะสังเกตเห็นใจที่มีปฏิกิริยาต่อความปวดมันเลื้อยขึ้นมา พอปวดแล้วเกิดไม่ชอบปวดแล้วเกิดอยากขยับ พอปวดแล้วเกิดทุกข์ใจพอปวดแล้วเกิดหงุดหงิด จิตจะเห็นความปวดอยู่ส่วนหนึ่งเห็นร่างกายอยู่ส่วนหนึ่ง เห็นใจที่มีปฏิกิริยาต่อความปวดอยู่ส่วนหนึ่ง อันเนี้ยเขาเรียกว่าการแยกรูปแยกนาม แยกรูปแยกนามบางทีก็แยกในมุมของขันธ์ห้า บางทีก็แยกในมุมของอายตนะ บางคนก็แยกในมุมของปฏิจจสมุปบาท บางคนก็แยกในมุมของธาตุ18อินทรีย์22หรืออริยสัจสี่แล้วแต่คนจะเห็นในมุมไหนบางคนเห็นทั้ง6ภูมิก็ได้บางคนเห็น5ภูมิก็ได้ แล้วแต่คนจะเห็นแต่จะเห็นหนึ่ง ในหกของการแยกรูปแยกนาม อย่างได้ยินเสียงเนี่ยรู้ว่าได้ยินเสียงนี่คือแยกแล้ว แต่กว่าที่จะได้ยินเสียงรู้ว่าได้ยินเสียงเนี่ยเราต้องฝึกสติปัฏฐานก่อน จิตจะตั้งมั่นรู้ที่ฐานแต่หูจะได้ยินเสียงอันนี้คือแยก แล้วแยกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นเลยว่า ขันธ์ห้ามันจะทำงานกับมันเองอายตนะจะทำงานกับมันเอง นั่งๆไปสักพักปวดขาจะรู้ว่าปวดพอปวดขาเห็นความปวดเลื้อยขึ้นมา เห็นไหมปัญญาจะเกิดเลยจากไม่ปวดแล้วมันปวดเลื้อยขึ้นมาเขาเรียกว่าอนิจจัง พอปวดตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วบีบบังคับตั้งอยู่แล้วบีบบังคับทรมานเขาเรียกว่าทุกขัง พอตั้งอยู่แล้วบีบบังคับบังคับไม่ได้ให้มันหายไปมันก็ไม่ไปเรียกว่าอนัตตา สักพักดูความปวดค่อยๆเลื้อยหรือความปวดค่อยๆบีบมันไม่หายก็ได้ ไม่หายก็เห็นในมุมของอนัตตาว่าบังคับไม่ได้เห็นในทุกขังมันบีบบังคับใจ แต่ถ้ามันดับไปก็เห็นในมุมของอนัตตาคือมีแล้วมันหายไป ถ้ามันปวดตั้งอยู่ตั้งอยู่ก็สังเกตดูซิว่าใจเรามีปฏิกิริยาต่อความปวดยังไงพอปวดแล้วเกิดทุกข์ใจขึ้นมาเห็นไหมเวทนาทางกายเกิดแล้วเกิดเวทนาทางใจจากไม่ทุกข์ก็เกิดทุกข์ขึ้นมาในอนิจจัง พอรู้ทันมันดับไปก็อนัตตา พอปวดแล้วเกิดไม่ชอบความไม่ชอบก็จากไม่มีแล้วมีเลื้อยขึ้นมาแล้วรู้ทันปุ๊บความไม่ชอบหายไปก็เป็นอนัตตา หรือเป็นอนิจจังก็ได้ พอปวดแล้วอยากขยับดูซิความอยากอยากถูกรู้ถูกรู้อยากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้นอนิจจัง พอรู้ทันอยากตั้งอยู่ตั้งอยู่ไม่หายสักทีก็เป็นทุกขัง สักพักเสื่อมไปก็เป็นอนัตตา ฉะนั้นเราจะเป็นผู้ดูผู้รู้เห็นสภาวธรรมของเขาตามความเป็นจริงโดยไม่เข้าไปแทรกแซง จะเป็นกุศลอกุศลจิตจะตั้งมั่นในผู้ดูผู้รู้โดยไม่ไหลไปเป็นตัวตนแต่จะเห็นสภาวะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นี่แหละเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยจะเห็นสภาวะธรรมทั้งหลายแยกออกจากกันเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนาม แยกในภูมิใดก็แล้วแต่ที่เราถนัด เมื่อแยกแล้วอยู่การแยกรูปแยกนามในปัจจุบันไปเรื่อยๆด้วยใช้สติปัฏฐานสี่เป็นฐานรองของจิตในการรู้อารมณ์ เมื่อแยกไปเรื่อยๆต่อไปก็สวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรมอยู่กับปัจจุบันเราไป ต่อไป พอแยกไปเรื่อยๆขันธ์จะทำงานกันเองตามเหตุปัจจัยตามกรรมและผลของกรรม มันก็จะมีการกระทบแล้วกระเทือนเลื้อยขึ้นมาเห็นความคิดเลื้อยขึ้นมา แล้วเราก็จะเห็นอนิจจัง จากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้น พอมีแล้วมันหายไปก็อนิจจังความไม่เที่ยงของทุกอย่างที่เกิดดับเกิดดับนี่คืออนิจจัง บางครั้งเราก็เห็นในมุมของทุกขังอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่มันตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วบีบบังคับตั้งอยู่แล้วบีบบังคับ อะไรที่มันเสื่อมไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้ ของที่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็เจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้นั่นเรียกว่าทุกขัง ของอะไรที่มันเกิดดับเกิดดับตามเหตุปัจจัยมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับ ของอะไรที่บังคับไม่ได้ ของอะไรที่ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่มีตัวตน ของอะไรที่มีแล้วมันหายไป ของอะไรที่มีเหตุก็มาหมดเหตุก็ ดับไปตามเหตุปัจจัยนั่นก็คืออนัตตา งั้นเราตั้งมั่นแล้วอยู่ที่ฐานแยกรูปแยกนามแล้วเนี่ย รูปนามมันจะแสดงความจริงให้เห็นว่าจะกระทบแล้วก็เทือนถ้าจิตเป็นผู้ดูก็จะเห็นเลยอนิจจังทุกขัง อนัตตา เมื่อเห็นไตรลักษณ์ปุ๊บในวงของปฏิจจสมุปบาทมันก็ขาดตรงที่เห็นไตรลักษณ์ นั่นคือเห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้งก็คือเห็นกระทบและกระเทือนเห็นขันธ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ขณะที่เราเห็นขันธ์นะจิตกำลังเดินมรรคก็คือฝึกสติฝึกสมาธิฝึกปัญญาแล้วศีลเราก็สงบ แช่มชื่นในขณะนั้น เมื่อเห็นขันธ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปคือรู้ทุกข์อย่างแจ่มแจ้งว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป พอขันธ์ดับปุ๊บนะทำให้วงปฏิจจสมุปบาททำให้ขาดลงไปเลยทำให้เวทให้เวทนาขาดทำให้ตัณหาไม่มีก็คือสมุทัยก็เลยถูกละไปในตัวเมื่อสมุทัยถูกละตรงนั้นนะวงของปฏิจจสมุปบาทขาดแล้ว ทำให้นิโรธ เกิดขึ้นขณะหนึ่งใน ขณะนั้นก็เรียกว่าตทังคปหานเป็นนิโรธชนิดหนึ่ง มันขณะที่กระทบกระเทือน โยนิโสเห็นไตรลักษณ์เนี่ยนั่นก็คือทำกิจของอริยสัจสี่ละ วงของปฏิจจสมุปบาทก็เกิดทีละขณะขณะนิโรธก็เกิดทีละขณะด้วยตทังคปหาน เราไม่รู้เลยนะว่าขณะที่ตามรู้ตามดูแยกแล้วก็โยนิโสแยกแล้วโยนิโส ขณะที่เห็นไตรลักษณ์น่ะจิตมันอาจจะรวมตัวขณะที่ไตรลักษณ์ดับปั๊บทันทีจิตรวมปั๊บทันทีมันเข้าไปแหวกอนุสัยในภวังคจิตกลายเป็นพระอริยบุคคลได้ทุกๆขณะ เพราะฉะนั้นขณะที่เห็นไตรลักษณ์ทุกขณะทุกขณะถ้าจิตมันพร้อมบารมีมันพร้อมมันสามารถตัดเป็นอริยบุคคลได้ทุกขณะเลย บอกไม่ได้ว่าจิตดวงไหนแต่ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อปัญญามันถึงพร้อม มรรคมันจะสมังคีกันเอง มันขึ้นอยู่กับเราจะทำเหตุให้ตรงกับผลนะครับนี่คือหลักของการปฏิบัติ วันนี้ก่อนที่จะเข้าคอร์สพวกเราทุกคนมาเตรียมพร้อมมาเตรียมกายเตรียมใจ บางท่านก็มาช่วยงานบางท่านก็มาช่วยทำความสะอาด บางท่านก็มาเป็นแม่ครัวซื้อของซื้อ อาหารเพื่อจะเตรียมพร้อมบางท่านก็มาช่วยจัดสถานที่เก็บกวาดทำความสะอาด บางท่านก็มาเตรียมปรับกายและใจให้พร้อม มาภาวนาล่วงหน้า พอถึงเวลาจัดคอร์ส10 วันเราก็จะได้ลุยเต็มที่ วันไตรสิกขาก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะได้มีโอกาสมาเรียนธรรมะของพระพุทธเจ้า สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ และก็ปฏิบัติธรรม ตามแนวทางของพระพุทธเจ้า ตามหลักมรรควิธีเพื่อการพ้นทุกข์เราเน้นไปที่การปฏิบัติไม่มีศาสนพิธี เราเน้นตรงไปที่หัวใจของอริยสัจสี่หัวใจของพระพุทธเจ้าเพื่อการพ้นทุกข์เท่านั้น มันแหล่งนี้เป็นแหล่งที่มีมรรคอยู่ตามหนังสือสวดมนต์ตามเบาะตามลานจงกรม ถ้าเราภาวนาไปแล้วมรรคก็อยู่ที่ปัจจุบันนี้แหละ ถ้าเราเป็นจิตอาสากวาดพื้นล้างจานล้างห้องน้ำ ทำอาหาร ทำความสะอาดอะไรก็แล้วแต่หั่นผลไม้ ขณะที่เราทำงานเป็นเราก็เอาจิตที่เราฝึกนี่แหละ แยกรูปแยกนามหรือว่าหั่นผลไม้ไปเอาร่างกายที่หั่นเป็นฐานในการรู้ทันอารมณ์ หั่นไปแล้วไหลไปรู้ทันเพ่งไว้รู้ทัน ถ้าคนไหนคุณภาพจิตดีแล้วตั้งมั่นแล้วถึงฐานหั่นไปก็แยกกายที่หั่น ตาเห็นผลไม้มือกำลังหั่นจิตรู้ทันแยกกายแยกใจ แยกอายตนะขณะที่ทำงานถ้าแยกได้ปุ๊บต่อไปก็สามารถโยนิโสดูไตรลักษณ์ได้ทุกขณะ เพราะฉะนั้นคนจะเดินจงกรมกับคนที่ห่อ หรือเตรียมอาหารอยู่ก็มีค่าเท่ากัน เดินจงกรมว่ากายเคลื่อนไหวจิตเป็นคนรู้ใจปรุงแต่งรู้แยกโยนิโส ทำกับข้าวล้างจานหั่นผักเตรียมของหั่นผลไม้ ก็รู้ทันแยกแล้วก็โยนิโสได้เหมือนกันเพราะจิตอันเดียวกันสามารถขึ้นวิถีมรรคได้ตลอดเวลา กายจะทำอะไรก็ได้นั้นเดินจงกรมกับการทำงานก็มีค่าเท่ากัน การนั่งกรรมฐานการสวดมนต์ก็มีค่าเท่ากัน การนั่งกรรมฐานการกินข้าว ก็คือปฏิบัติได้ทุกขณะจิตเช่นกันถ้าจิตขึ้นวิถีแล้ว ต่อไปเราแยกรูปแยกนามจะแยกได้ว่ากายอยู่ส่วนหนึ่งใจที่เป็นเจตสิกสามขันธ์อยู่ส่วนหนึ่ง จิตผู้รู้อยู่ส่วนหนึ่ง ต่อไปร่างกายทำงานเหนื่อยจิตอาสาทำงานเหนื่อย เราก็จะเห็นกายนี้เหนื่อยพอกายเหนื่อยปุ๊บ ใจหงุดหงิดเราก็จะเห็นใจหงุดหงิด จิตเป็นผู้ดูผู้รู้เพราะกายเหนื่อยก็คือร่างกายเหนื่อยแต่ใจไม่เห็นจำเป็นต้องเหนื่อย กายเหนื่อยจิตก็ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยเพราะมันคนละอันกันกายเหนื่อยก็พักผ่อน จิตไม่ชอบจิตหงุดหงิดจิตล้า ก็รู้ทันเอาใจหงุดหงิดใจไม่ชอบก็รู้ทันเอา เพราะเมื่อเราภาวนาเป็นเราจะแยกได้เลยว่ากายเหนื่อยกายก็ไปพัก ใจทุกข์จิตก็รู้ทันนั้นแยกรูปแยกนามได้ไม่มีเราแล้วใครจะเป็นผู้ทุกข์ล่ะ เมื่อไม่มีใครเป็นเจ้าของทุกข์ทั้งหลายก็ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป พอเหนื่อยได้พักสักหน่อยแล้วได้เอนหลังแล้วเหนื่อยหายไปพอเหนื่อยเสร็จแล้วจากทุกข์มันก็กลายเป็นสุขขึ้นมาได้ นั้นจิตของเราเนี่ยถ้ามันมีคุณภาพมันก็จะไม่จับอารมณ์ มันจะแยกได้ ระหว่างทุกข์ใจอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์กาย จิตก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์เพราะจิตมันแยกอารมณ์ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราไปรวมกัน ไหลไปที่ทุกข์กายก็ทุกข์ใจ จิตก็เป็นผู้ทุกข์ ไหลไปที่ทุกข์ใจ ทุกข์ใจแล้วทำให้กายอ่อนล้าจิตก็ทุกข์ตามกับใจ ก็เป็นกูทุกข์กูเหนื่อยกูล้า แต่ถ้ารู้ทันกลับมาจับที่ฐานได้ปุ๊บเนี่ย มันจะแยกกันได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นสติปัฏฐานสี่เป็นตัวที่ล้างหน้าไพ่ทั้งหมดเลยตัวปรับฐานทั้งหมด มีอะไรเกิดขึ้นรู้ทันกลับมาที่ฐานให้ได้แล้วเราจะปลอดภัยจากทุกข์ แต่ถ้าเราลืมฐานปุ๊บนะเราจะเอาความทุกข์ใจทุกข์กายเป็นที่ตั้งก็เป็นเรา แล้วเราก็เมื่อเป็นเราตัวนี้เขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิเมื่อเป็นเราแล้วปุ๊บต่อไปเราก็จะวิจิกิจฉาเริ่มสงสัยแล้วกูมาทำทำไมวะเนี่ยกูมาอยู่ที่นี่ทำไมเนี่ยทำไมกูต้องอย่างนี้ทำไมกูต้องโดนอย่างนี้ทำไมกูซวยอย่างนี้ทำไมกูทุกข์อย่างนี้ มันจะเกิดสงสัยแล้วลังเลขึ้นมา เมื่อสงสัยแล้วลังเลเนี่ยก็ไปหาวิธีอย่างอื่นที่ทำ ตรงที่ทำหาวิธีอย่างอื่นที่แก้ไขอ่ะเขาเรียกว่าศีลพัตตปามาส ก็คือไม่ได้เห็นไตรลักษณ์ ถ้าไม่ได้เห็นไตรลักษณ์ก็ไปทำวิธีการแก้ทุกข์ที่ผิดๆไปทำแบบนั้นไปทำแบบนี้ แม้กระทั่งไปเพ่งเป็นฌานลาภีบุคคลก็ยังเป็นศีลพัตตปามาสเพราะว่าไม่ได้เห็นไตรลักษณ์ถ้าเราเดินมรรคแยกโยนิโสนั่นก็คือการทำลายศีลพัตตปามาส ศีลพัตตปามาสคือการปฏิบัติผิดๆการใช้ข้อวัดปฏิบัติที่ผิดๆเหมือนถ้าเกิด เราจะเข้าเป็นโสดาบันเราก็แยกให้ได้ก่อน แล้วเราเห็นกระทบแล้วกระเทือนเห็นกระทบแล้วกระเทือนเราก็จะไม่สงสัย เราจะไม่สงสัยว่าทำไมเรามาอยู่อย่างนี้ทำไมเราต้องลำบากอย่างนี้ทำไมเขาต้องว่าเราแบบนี้ เราจะเห็นเหตุเห็นผลเห็นเหตุเห็นผลไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่เขาต้องมาว่าเราเขามานินทาเรา ปุพกรรมของแต่ละคนสร้างมาเป็นของตนของตน นั้นการกระทบไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันมีเหตุของมัน พอรู้ทันปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเลยอารมณ์ที่เลื้อยขึ้นมานั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ก็เป็นการทำลายศีลพัตตปามาส ไม่ปฏิบัติผิดไม่ลูบคำการปฏิบัติ มันจะเห็นไตรลักษณ์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำลายตัวนี้ตนทันทีเลย นั้นฝึกตรงนี้เป็นหนทางของพวกเรา ต้องเพียรเอา ถ้าเรารู้หลักแล้วเนี่ยต้องทำรูปแบบให้ได้ทุกวัน คนไหนที่ฟังธรรมที่อาจารย์อัดไว้ให้ ทางบ้านที่ได้ฟังธรรมไปด้วยกัน ก็ต้องเพียรพอฝึกเป็นแล้วเนี่ยทำยังไงให้สติมันเกิดต่อเนื่อง ทำยังไงให้สมาธิมันตั้งมั่นแยกรูปแยกนาม ทำยังไงให้จิตนั้นตั้งมั่นแล้วถึงฐานเห็นไตรลักษณ์ได้ งั้นเราก็ต้องอาศัยฝึกให้เคยชินจนบารมีมันแก่กล้าขึ้นมา มันรูปแบบจำเป็นอย่างยิ่งเลยจะทำให้เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าไม่ทำรูปแบบไม่สวดมนต์ไม่นั่งกรรมฐานเดินจงกรมแรงก็ไม่มี กำลังก็ไม่พอระหว่างไปเจอกับโลกจิตก็เลยไหลไปกับกระแสของโลก เพราะจิตนั้นก็เปรียบเหมือนเขื่อน ที่จะกั้นกระแสของอารมณ์ เวลาเขื่อนสันเขื่อนเบาบางเวลาที่ แรงของคลื่นน้ำในเขื่อนเนี่ยกระเพื่อมและหวั่นไหวเนี่ย สันเขื่อนไม่มีกำลังพอก็ทำให้เขื่อนพังแตก ก็เหมือนสติสมาธิปัญญาเนี่ย ศีลเนี่ยก็คือกำลังของจิตเวลาอารมณ์กระทบแรงๆปุ๊บเนี่ยถ้าไม่มีสติสมาธิปัญญาเนี่ย จิตก็ไหลไปกับกระแสของอารมณ์ มันต้องฝึกจิตให้ตื่นตั้งมั่นแล้วก็รู้ทันอารมณ์ไม่ไหล ปวดขารู้ว่าปวดไหมเห็นความปวดไหมเห็นใจคิดไหม ง่วงนอนสามารถรู้ทันความง่วงไหมตั้งมั่นเห็นความง่วงแล้วเห็นใจที่มีปฏิกิริยาไหม มันนั่งกรรมฐานสภาวะใดเกิดขึ้นก็ได้ จะดีจะชั่วกุศลอกุศลเกิดได้หมดเลยให้ใจมันปรุงขึ้นมา ขาตกขาโกงคอตกหลังโกงปวดขาปวดหลังให้มันปวดขึ้นมา แต่ขณะที่กระทบนั้นเป็นเครื่องวัดใจเรา วัดจิตเรา เราหลงไปกับมันไหมเราจมกับมันไหมตั้งมั่นเห็นมันไหม โยนิโสได้ไหม ให้เราต้องวัดผลของเราแล้วก็ต้องวัดว่ากิเลสของเราเป็นยังไงบ้าง ปฏิบัติมากี่ปีแล้วกิเลสเบาบางไหม หรือแม้กระทั่งจะมีกิเลสอยู่ ก็ไม่ผิดอะไรถ้ามีกิเลสอยู่เอาหลักไปใช้ไหมถ้ากิเลสเกิดขึ้น รู้ทันกิเลสตั้งมั่นรู้เห็นกิเลสแยกอยู่จิตเป็นผู้รู้แล้วก็เห็นไหมกิเลสเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป กิเลสมีนะแต่กิเลสไม่ใช่ของเราที่สุดมันก็เป็นของโลกเกิดแล้วก็ดับ หรือไม่มีสติปัญญาไหลไปจับกิเลสและเป็นเจ้าของกิเลสแล้วก็แสดงกรรมมาทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นั้นเราต้องรู้กรรมและผลของกรรมภาวนาไปเราจะเข้าใจหลักแล้วก็เหตุแล้วก็ผล นั้นใช้เวลาอยู่กับตัวเองทำความรู้สึกตัวแล้วก็วัดนะ ขณะนี้คอตกไหม หลังโก่งไหมรู้เนื้อรู้ตัวไหมมีเราถ้ามีเราเป็นผู้ปฏิบัตินะก็จะหลงไปกับอารมณ์เลย นั้นฝึกแล้วก็พยายามเพียรเอาแล้วสร้างบารมีเอานะครับ